สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเปียครูเปียครูเปีย ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การหาร อันแรกจะเป็นการนับลดนะคะ ยี่สิบ นับลดครั้งละห้า ได้สี่ครั้งจึงจะหมดพอดี ก็จะเป็น ยี่สิบ ลบออกห้า เท่ากับ สิบห้า เหลือ สิบห้า มาลบออกอีกห้า ก็เท่ากับ สิบ เหลือ สิบ ลบออกอีกห้า ก็เหลือ ห้า เหลือ ห้า ลบออกอีกห้า ก็เหลือ ศูนย์ จะได้สี่ครั้งพอดี เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ว่า ยี่สิบ หารด้วยห้า เท่ากับ สี่ ความหมายของการหารนะคะ การหารคือการแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยเท่าๆกัน หรือการลดลงครั้งละเท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่น แอนมีส้มหกผล จัดใส่จาน จานละสองผล แอนต้องใช้จานกี่ใบ มีส้มอยู่หกผล เอาออกสองผล ไปใส่จานหนึ่งใบ เอาออกสองผล ไปใส่จานอีกหนึ่งใบ เอาออกสองผล ไปใส่จานอีกหนึ่งใบ หมดส้มพอดี ดังนั้นแอนต้องใช้จานสามใบ ถ้าเป็นการนับลดก็คือ หกลบสอง เท่ากับ สี่ สี่ลบสอง เท่ากับ สอง สองลบสอง เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น หก นับลดครั้งละสอง ได้สามครั้งจึงจะหมดพอดี เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ว่า หก หารด้วยสอง เท่ากับ สาม หก เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวหาร สาม เป็นผลหารจ้ะ ตัวอย่างที่สอง แอนมีส้มหกผล จัดใส่จานสามใบ ใบละเท่าๆกัน แอนต้องจัดส้มได้จานละกี่ผล มีส้มอยู่หกผล จัดใส่จานสามใบ เอาจานสามใบมาวาง เอาส้มออกสามผล ไปใส่จานใบละหนึ่งผล เอาส้มออกอีกสามผล ไปใส่จานใบละหนึ่งผล ดังนั้น แอนจัดส้มได้จานละสองผล การนับลดก็คือ หกลบสาม เท่ากับ สาม สามลบสาม เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น หก นับลดครั้งละสาม ได้สองครั้งจึงจะหมดพอดี เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หก หารด้วยสาม เท่ากับ สอง หก คือตัวตั้ง สาม คือตัวหาร สอง คือผลหาร จะเห็นว่าสองตัวอย่างนี้ไม่เหมือนกันก็คือนับลดครั้งละสองกับนับลดครั้งละสามนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารแบบลงตัวก่อนนะคะ ตัวอย่าง แอนมีส้ม สิบห้า ผล จัดใส่จาน สาม ใบ ใบละเท่าๆกัน แอนจะจัดส้มได้จานละกี่ผล มีจาน สาม ใบ เอาส้มไปวางใส่จานได้จานละ ห้า ผล เขียนในรูปการหารได้ว่า สิบห้า หารด้วย สาม เท่ากับ ห้า เขียนในรูปการคูณได้ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า หรือ สาม คูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า จะได้ตัวตั้งหารด้วยตัวหารเท่ากับผลหาร เขียนความสัมพันธ์กับการคูณคือ ผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้ง หรือตัวหารคูณผลหารเท่ากับตัวตั้ง นักเรียนจะใช้ผลหารก่อนหรือตัวหารก่อนก็ได้ มันสามารถสลับที่กันได้ค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารแบบไม่ลงตัว ยกตัวอย่าง แอนมีส้ม สิบ ผล จัดใส่จาน สาม ใบ ใบละเท่าๆกัน แอนจะจัดส้มได้จานละกี่ผล และเหลือส้มกี่ผล มีส้มอยู่ สิบ ผล จัดใส่จาน สาม ใบ ได้ใบละ สาม เหลือ หนึ่ง ผล เป็นการหารไม่ลงตัวหรือหารเหลือเศษ เขียนในรูปการหารได้ว่า สิบ หารด้วย สาม ได้ สาม เศษ หนึ่ง สามารถตรวจคำตอบได้ดังนี้คือ ในวงเล็บผลหารคูณกับตัวหารบวกกับตัวเศษจะเท่ากับตัวตั้ง หรือในวงเล็บตัวหารคูณผลหารบวกกับเศษเท่ากับตัวตั้ง สลับที่กันได้ระหว่างตัวหารกับผลหารนะคะ เพราะว่ามีคำตอบเท่ากัน ต่อไปเป็นการหารที่มีตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลักแบบลงตัวนะคะ ตัวอย่าง สิบสอง หารด้วย สาม เท่ากับสี่เหลี่ยม สิบสอง เป็นตัวตั้ง สาม เป็นตัวหาร วิธีทำ สิบสอง เขียนตัวตั้งก่อน ใส่เครื่องหมายหารยาว ใส่ตัวหารคือเลขสาม สามหารสิบสอง นักเรียนท่องสูตรคูณมา สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง คูณสี่ใส่สี่ข้างบน คูณสี่แล้วได้สิบสอง ใส่สิบสองข้างล่าง ลบกันเหลือ ศูนย์ แบบนี้คือลงตัวไม่เหลือเศษ คำตอบจะอยู่ข้างบน ผลหารก็คือสี่ ดังนั้นตอบ สี่ ตรวจคำตอบ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง การตรวจคำตอบก็คือนำผลหารคูณกับตัวหารเท่ากับตัวตั้ง ตัวนี้เป็นการหารสั้นนะคะ คำตอบจะอยู่ข้างล่าง ทำเหมือนกันคือ สามหารสิบสอง สามคูณสี่ได้สิบสอง หารลงตัวใส่สี่ข้างล่างค่ะ ตัวอย่างต่อไป หกสิบห้า หารด้วยห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม หกสิบห้า เป็นตัวตั้ง ห้า เป็นตัวหาร วิธีทำ เขียนตัวตั้งก่อน ใส่เครื่องหมายหาร หารยาว หารด้วยห้า ใส่ตัวหาร ห้าหาร หารทีละตัว ถ้าหารได้ก็หารก่อนนะคะ ห้าหารหก นักเรียนท่องสูตรคูณมา ห้าคูณหนึ่งได้ห้า คูณอะไรใส่ข้างบน คูณหนึ่งใส่หนึ่งข้างบน ได้เท่าไหร่ใส่ข้างล่าง คูณแล้วได้ห้าใส่ห้าข้างล่าง ลบกันเหลือ หนึ่ง ลบแล้วนักเรียนหารยังไม่หมด จะเหลือห้าอยู่ ให้นักเรียน ชักห้าลงมา ต่อไปห้าหารสิบห้า ห้าคูณอะไรได้สิบห้า มีไหมคะ อันนี้ห้าคูณสามได้สิบห้า ใส่สามข้างบน ใส่สิบห้าข้างล่าง ลบกันเหลือ ศูนย์ อ่า สิบสามจะเป็นผลหาร ดังนั้นตอบ สิบสาม ตรวจคำตอบ สิบสามคูณห้า เท่ากับ หกสิบห้า ต่อไปเป็นการหารสั้น คำตอบจะอยู่ข้างล่าง เหมือนกัน ห้าหารหก ห้าคูณหนึ่งได้ ห้า ใส่หนึ่งข้างล่าง หกลบห้าเหลือหนึ่ง เอาหนึ่งมาฝากไว้ข้างหน้าเลขห้า จะเป็นตัวสีเขียวๆนะคะ ต่อไป ห้าหารสิบห้า ห้าคูณสามได้สิบห้า ใส่สามข้างล่างก็จะหมด คำตอบก็จะเป็น สิบสาม ตัวอย่างต่อไป การหารที่มีตัวตั้งสามหลักและตัวหารหนึ่งหลัก แบบลงตัวนะคะ สามร้อยยี่สิบเก้า หารด้วยเจ็ด ตัวตั้งคือ สามร้อยยี่สิบเก้า ตัวหารก็คือ เจ็ด วิธีทำ เขียน สามร้อยยี่สิบเก้า ก่อน ใส่เครื่องหมายหารยาว ใส่ตัวหารคือเลขเจ็ด เจ็ดหารสาม ได้ไหม ไม่ได้ ก็เจ็ดคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ใส่ศูนย์ข้างบน ใส่ศูนย์ข้างล่าง ลบกันเหลือ สาม ชักตัวต่อไปลงมาคือ สอง เจ็ดหารสามสิบสอง ไปท่องสูตรคูณมา เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด ถ้าไม่ลงตัว นักเรียนเอาตัวที่น้อยกว่า ยังไม่เกินนะคะ ต้องน้อยกว่า เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด อันนี้น้อยกว่า แต่เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า มันมากกว่า มันลบกันไม่ได้ ก็จะเป็น เจ็ดคูณสี่ ใส่สี่ข้างบน ใส่ยี่สิบแปดข้างล่าง สามสิบสองลบยี่สิบแปด เหลือ สี่ ต่อไปชักเก้าลงมา เจ็ดหารสี่สิบเก้า ท่องมา เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า ใส่เจ็ดข้างบน ใส่สี่สิบเก้าข้างล่าง ลบกันเหลือ ศูนย์ สี่สิบเจ็ด เป็นผลหาร ตอบ สี่สิบเจ็ด ตรวจคำตอบ นำ สี่สิบเจ็ด มาคูณกับ เจ็ด เท่ากับ สามร้อยยี่สิบเก้า ผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าถูกต้อง ต่อไปเป็นการหารสั้น คำตอบอยู่ข้างล่าง เจ็ดหารสามไม่ได้ ก็ใส่ศูนย์ ต่อไป เจ็ดหารสามสิบสอง ได้สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ใส่สี่ข้างล่าง สามสิบสอง ลบยี่สิบแปด เหลือสี่ เอาสี่ไปฝากไว้ข้างหน้า เก้า ต่อไป เจ็ดหารสี่สิบเก้า เจ็ดคูณเจ็ด ได้สี่สิบเก้า ใส่เจ็ด ตอบ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปเป็นการหารไม่ลงตัว ตัวตั้งสองหลักตัวหารหนึ่งหลัก ตัวอย่าง ห้าสิบเอ็ด หารด้วยหก เท่ากับสี่เหลี่ยม ห้าสิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง หก เป็นตัวหาร อ่า วิธีทำใส่ ห้าสิบเอ็ด ก่อน ใส่เครื่องหมายหาร หารด้วย หก หก หาร ห้าสิบเอ็ด อ่า ท่องสูตรคูณมา หก แปด สี่สิบแปด ใส่ แปด ข้างบน ใส่ สี่สิบแปด ข้างล่าง ลบกันเหลือ สาม จะเห็นว่า แปด เป็นผลหาร สาม เป็นตัวเศษ เวลาตอบก็จะตอบ แปด เศษ สาม ตรวจคำตอบก็จะเป็น ในวงเล็บ แปด คูณกับ หก บวกกับ สาม เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นำผลหารคูณกับตัวหาร แล้วก็มาบวกกับเศษ ก็จะได้ตัวตั้ง การหารสั้น หก หาร ห้าสิบเอ็ด หก คูณ แปด ได้ สี่สิบแปด ใส่ แปด ห้าสิบเอ็ด ลบ สี่สิบแปด เหลือ สาม เก็บ สาม ไว้ ก็จะเป็นเศษ สาม ค่ะ ตัวอย่างต่อไป การหารตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลักแบบไม่ลงตัว หกสิบหก หารด้วย สี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม หกสิบหก เป็นตัวตั้ง สี่ เป็นตัวหาร วิธีทำ เขียน หกสิบหก ก่อน ใส่เครื่องหมายหารยาว ใส่ตัวหารคือเลขสี่ ท่องสูตรคูณมาหารทีละตัว สี่ หาร หก สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ ใส่ หนึ่ง ข้างบน ใส่ สี่ ข้างล่าง ลบกันเหลือ สอง ชัก หก ลงมา สี่ หาร ยี่สิบหก อ่า สี่ คูณ หก ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ หก ข้างบน ใส่ ยี่สิบสี่ ข้างล่าง ลบกันเหลือ สอง สิบหก จะเป็นผลหาร สอง จะเป็นเศษ ดังนั้นตอบ สิบหก เศษ สอง ตรวจคำตอบนะคะ ในวงเล็บ สิบหก คูณ สี่ บวกกับ สอง เท่ากับ หกสิบหก นำผลหารคูณกับตัวหาร แล้วก็มาบวกกับเศษ ก็จะได้ตัวตั้ง การหารสั้น สี่ หาร หก สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ ใส่ หนึ่ง หก ลบ สี่ เหลือ สอง ฝาก สอง ไว้ข้างหน้า หก ตัวข้างหลัง ต่อไป สี่ หาร ยี่สิบหก สี่ คูณ หก ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ หก ข้างล่าง ยี่สิบหก ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ สอง เอา สอง ไปฝากไว้ ไม่มีตัวหารแล้วก็จะเป็นเศษ ตอบ สิบหก เศษ สอง ตัวอย่างสุดท้าย การหารที่มีตัวตั้งสามหลัก ตัวหารหนึ่งหลักแบบไม่ลงตัว สองร้อยห้าสิบเจ็ด หารด้วย แปด เท่ากับสี่เหลี่ยม สองร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง แปด เป็นตัวหาร วิธีทำ เขียนโจทย์ก่อน เขียนตัวตั้งก่อน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ใส่เครื่องหมายหารยาว ใส่ตัวหารเลขแปด แปด หาร สอง แปด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ข้างบน ใส่ ศูนย์ ข้างล่าง ลบกันเหลือ สอง ชัก ห้า ลงมา แปด หาร ยี่สิบห้า แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่ สาม ข้างบน ใส่ ยี่สิบสี่ ข้างล่าง ลบกันเหลือ หนึ่ง ชัก เจ็ด ลงมา แปด หาร สิบเจ็ด แปด คูณ สอง ได้ สิบหก ใส่ สอง ข้างบน ใส่ สิบหก ข้างล่าง ลบกันเหลือ หนึ่ง ผลหารก็คือ สามสิบสอง เศษ หนึ่ง ตอบ สามสิบสอง เศษ หนึ่ง ตรวจคำตอบ ในวงเล็บ สามสิบสอง คูณ แปด บวกกับ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด การหารสั้น คำตอบอยู่ข้างล่าง หารทีละตัวเหมือนเดิม แปด หาร สอง ไม่ได้ใส่ ศูนย์ ต่อไป แปด หาร ยี่สิบห้า แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ใส่ สาม ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ หนึ่ง ฝาก หนึ่ง ไว้ข้างหน้าเลข เจ็ด ต่อไป แปด หาร สิบเจ็ด แปด คูณ สอง ได้ สิบหก ใส่ สอง ข้างล่าง สิบเจ็ด ลบ สิบหก เหลือ หนึ่ง ฝาก หนึ่ง ไว้ข้างหลัง ไม่มีตัวหารแล้ว ดังนั้น หนึ่ง เป็นเศษ ตอบ สามสิบสอง เศษ หนึ่ง ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ จะแบ่งเป็นนักเรียนป สอง กับป สาม คนละฝั่งนะคะ ป สอง ข้อที่หนึ่ง สิบสอง หารด้วย สาม ข้อที่สอง สิบหก หารด้วย สี่ ข้อที่สาม ยี่สิบสอง หารด้วย ห้า ข้อที่สี่ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย หก สำหรับป สาม ข้อที่หนึ่ง หกสิบสาม หารด้วย เจ็ด ข้อที่สอง แปดสิบเอ็ด หารด้วย เก้า ข้อที่สาม สี่สิบเก้า หารด้วย แปด และข้อสุดท้าย หนึ่งร้อยสามสิบห้า หารด้วย สี่ อ่า นักเรียนไปทำลงในสมุดได้เลยนะคะ จบแล้วสำหรับการหาร
จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาร หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย